มาสด้าไฟเตอร์ปี44นะครับคันนี้เป็นเกียร์ธรรมดาโฟวินนะครับ แต่เจ้าของเดิมก็ถอดเพลาโฟออกครับ เครื่องดีนะครับไม่มีไอ ใครหาใช้งานอยู่ไม่ผิดหวังนะครับคันนี้ เครื่องดีเกียร์ดีนะครับช่วงล่างดีครับขายในราคา 65,000 บาทนะครับ